Thank sure. you. สองนี้วันีหนึ่งสองสามสี่หาหกเจ็ดเปิก้าสิบก้าหนึ่สองสามสนาสิบสองาสิบสอง

สาธุโนาปเตวะกวาสุจิรากะรรนิพุโตเป็นชนะทานุกัมปมานุสาเอเมสการะทุกขตาปนาการะพุเตปติขนาตุธรรมหังเทการตังหิตายาสุขายา

NAMU ANTASAM PAKAMATUAN RAMATUAN SEMBAT SEMBUTASAM NAMU ANTASAM PAKAMATUAN RAMATUAN SEMBAT SEMBUTASAM TANGKU PANA PAKAMATAM GELONG KERLAYAMU

อันธรรมยาธรรมานุสตินยังการมาเสสสมะทัตโตภะวะตาธรรมโมสัาทิตโกอาคาลิโกเอเิปัสิโกโอปะไนิโกปัจจตังเวทิตัคโควิญฺญา

Savitara Watambo Besa Metasron Tamo Tukasa นาคิเบสะระมานัญทัพโมเบสะระนาภรณ์เอเตนะสัจวัจเจนะวะทะยังสัตวสาสเนธรรมเวรธรรมานิยังโยังปัสตังอิทา

sampaipati pannopang waktu sam ya tidak dalam ja oleh desayukan olehesaku per wa samkur

พิยเจริยสาริรันเจริตังจิตังวันทันตุหังเจริยสาริยสาริยสปติปันโนตังนาทิเมสารานันยังสังโฆเมทนะนังพระเจเจนะสัจจวัเจนะวัตถยังสันตุชาสเด

Karam tere sanghe tova sangke, hantu mayang sarapan jenang puta mangkalakatayo pada masa i uh -huh. चेकना पाता

Su-ho-de-va-ta-va-ya-nam-va-ta-ya-nam-va-ta-na-ya-na-vi-po-a-sa-da-ya po a sa da ya ya va na vi ra เอเตปุราณจัมเวนตนะปฏิหังกัเมนนาบันจัเวนตนะนักอุปาเตสอาเมยะตาระจัมเวปเวสัตยานนาวัจจะตาจามาสุเวหาโรจารเตอัญชามยาอปาจัเวคิตาวายังเสนาสนังปาริพุตัง Yang nyawa dewa sekitar seang, petika takaya, ungha sepetika takaya, dan sembaka semata sepasihin sempasan, pesan ang petika takaya. Yang adil, waktu paris saya binoak, tenang

สวดถวายระนมตัสตะสะคัวะโตอะระหะโตสัมาสมพุทธัสะนโมตัสสะะคะวะโตสัมาสมพุทธะ